สวัสดีครับ พบกับ พี บี Minaiture กันอีกครั้ง วันนี้ไม่ได้มาทำสีโมเดลนะครับ แต่ว่าจะมาพามาดู unbox แล้วกันเนาะตัวสีที่เพิ่งสั่งมาใหม่ สีตัวนี้เป็นของ Kimera Color นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ โดยสีตัวนี้จะเป็นไอตัวแคมเปญใหม่ของเขานะครับ ผมเคยมีไอตัวเซตสีปกติของเขาแล้ว แล้วทีนี้ตัวนี้เขาจะทำ collab กับ artist ท่านหนึ่ง ซึ่งเขาทำสี non metallic metal ได้สวยมากๆ ถ้าอยากเข้าไปดูผลงานเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงข้างล่าง description ของวิดีโอนี้นะครับศิลปินท่านนี้นี่คือเขามีเพจว่าชื่อว่า Land Studio นะครับ ตัวนี้จะมีสี ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือว่าเขาใช้เซตสีทั้ง หก สีนี้ทำสีตัว non metallic metal สี steel ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ชึบ ชึบ โอเค พอเปิดออกมาก็จะเจอกับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Signature blend นะครับ non metallic metal นี่ก็คือชื่อของ artist คนนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกเกี่ยวกับ ว่าสีว่าเขามีสีอะไรบ้างอะเนาะเท่าที่ดู แล้วก็จะมีเป็นแบบ step by step ว่าแบบ ใช้สีอะไรบ้างในการผสมเพื่อที่จะทำให้ ได้เอฟเฟกต์ non metallic metal แบบตัวนี้เลย เนี่ยนะครับ ก็จะมี step by step บอก ฟึบอ่าโอเค อันนี้ก็คืออ่าหน้าตาของ artist นะครับ ตรงนี้ก็คือผลงานของเขาต่างๆโอ้คนนี้เนี่ยเนี่ยต้องยกให้เลยนะครับ เกี่ยวกับการทำสี non metallic metal เขาทำได้เทพจริงๆ <laughs> ก็เลยใช้เป็นไม่เป็นไม่รู้ก็เลย แต่ว่าอุดหนุนไว้ก่อน ของมันต้องมีมั้ง <laughs> สีก็จะอยู่ในขวด รูปแบบเดิมเลยนะครับ ผมเคยมีของ Kimera อยู่ ซึ่งเป็นเซตสีปกติ อุ้ยเอาไม่ออก ชุบ โอเค ก็จะประมาณนี้ ชึบ ชึบ สีก็จะจะเป็นสีออก วันนี้ชื่อว่าสีซันเลเนาะอาจจะออกเหลืองๆหน่อยคล้ายๆไอ yellow เหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ชื่อสีว่า Cloudy Sky อันนี้ชื่อสีว่า อะไรเนี่ย Foreign Card อันนี้ Morning Sky อันนี้ Iron Hill นะมั้งครับ ส่วนอันนี้เป็น Ground Brown สีจะเท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็น โทนออกไปทางมีเหลือง เขียว แล้วก็ออกน้ำตาลน้ำตาลแดงๆนะครับ ในเซตสีของเขา สีเนี่ยจะบรรจุอยู่ในขวดขนาด สามสิบ มิลลิลิตร เนาะ โฟกัสไหมเนี่ยปึ๊บขนาด สามสิบ มิลลิลิตร Made in Italy สีของ Kimera เนี่ยส่วนมากจะเขาจะเป็น pure pigment นะครับ สีจะค่อนข้างมีเนื้อสีที่สดเนาะ เดี๋ยว มันจะ work ไม่ work เดี๋ยวไปลองว่าจะสามารถทำได้เหมือนอที่เขาทำไหม ก็ประมาณนี้นะครับ สีที่มีชื่อสีไม่ ไม่น่าจะสำคัญอะไรมากเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าใครอยากลองหาสีที่ใกล้เคียงในการทำก็ สีเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในชุดที่เขาใช้ไว้ทำ non metallic metal ของเขา โอเคครับผมคลิปสั้นๆ unbox แค่ <laughs> นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองใช้เซตสีตัวนี้ลองทำสีเหล็กดูว่าจะสามารถทำได้แบบ ใกล้เคียงนี้หรือเปล่า เอาแค่ใกล้เคียงผมก็ดีใจละ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม